สำหรับพ่อบ้านใจกล้าคนนี้เลยพี่ป๋อ ณัฐวุฒิ
มาอีกแล้วเหรอ
ไอ้ที่บอกว่าใจกล้าเนี่ยบอกเลยว่ากล้ารับทุกอย่างเลยไม่ว่าเมียจะใช้อะไรกล้าทำให้ทุกอย่าง
ค่ะ เออ
อย่างล่าสุดนี้นะคะช่วยศรีภรรยาทำงานบ้านทำชนิดที่ว่าแหมหน้ากล้องเนี่ยแข็งขันซะเหลือเกินแต่หลังกล้องเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าวันว่างๆของครอบครัวเนี่ยเขาหากิจกรรมทำกันคุณผู้ชมซึ่งพ่อบ้านใจกล้าอย่างพี่ป๋อ
เออ
ณัฐวุฒินี่นะในฐานะหัวหน้าครอบครัวไม่รอช้าค่ะหยิบไม้ถูพื้นมาช่วยศรีภรรยาเลยนะคะเมียนั่งสวยๆได้เลยจ้ะเดี๋ยวพ่อทำเองนะคะพี่เอ๋
อ๋อ ค่ะ
พรทิพย์เนี่ยเนี่ยก็มาช่วยเมียทำความสะอาดทุกอย่างเลยแล้วคุณดูชุดคนทำความสะอาดนี่คือชุดนอนค่ะ
เออ ค่ะ
ท่าทางนี่คือตั้งอกตั้งใจมากและไม่รู้ตัวด้วยนะว่าภาพเนี่ยที่ถูกถ่ายเอาไว้เนี่ยคือเมียเนี่ยแอบถ่ายไปแล้วเรียบร้อยก็เล่นถูบ้านไปร้องเพลงไปสบายใจจริงๆแต่ไม่รู้สบายใจจริงหรือเปล่านะเพราะว่าเพลงที่เขาร้องเนี่ยมันทำแม่งทำแม่งไงก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
เออ เออ เออ
ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือโทษนะคุณ แท้จริงเธอคือคนบาป
เป็นไงถ้าดูแต่คลิปไม่ฟังเสียงเฮ้ยขยันขันแข็งพอฟังเสียงร้องเพลงปุ๊บโอ้โหจำเลยรักเลยนะฮะ
เออ ขยัน เนาะ
โดนใช้สารพัดสารเพซะอย่างนั้นนะฮะถูไปร้องไปนั่นเองนะฮะเหมือนกับโดนบังคับเลยแต่จริงๆเขาตั้งใจทำนะคุณผู้ชม่นะตัดภาพมาที่สภาพหลังออกไปรบกับไม้ถูพื้น
<laughs> ค่ะ ใช เป็นไง
นี่ พี่ป๋อก็อยู่ในสภาพนี้คุณผู้ชมคะนอนหมดสภาพอยู่ที่โซฟานอนมันทั้งชุดนอนเนี่ยแหละชุดเดิมด้วยนะคะพี่เอกเขาก็เขียนแคปชั่นแซวสามีเอาไว้บอกว่าแม่ชายหมดสภาพ
ค่ะ เออ
ชายชุดเดียว24ชั่วโมงชายประหยัดน้ำชายตากแห้ง
ค่ะ เออ
จะบอกว่าพี่ป๋อเนี่ยมารู้ตัวอีกทีก็ไม่ทันแล้วนะคุณนะเพราะว่าคนเนี่ยแห่เข้าไปคอมเมนต์แซวกันเยอะเลย
ค่ะ
จนต้องออกมาแก้ข่าวบอกว่าทำอะไรไม่เกรงใจคมแฝกพี่เลยน้อง
เออเขาเป็นพระเอกคมแฝกนะพี่ป๋ออะ <laughs>
เดี๋ยวฟาดให้นะนี่ไงจากถือไม้คมแฝกตอนนี้ถือไม้ถูพื้นไปก่อนดูถ้าจะเข้าทีกว่า
ค่ะ ค่ะพี่ป๋อยังบอกอีกด้วยบอกว่ายังไงรู้ไหมพี่เอ๋ทำแบบนี้ใช่ไหมเตรียมตัวเลยเตรียมตัวรอคอลเลกชันภาพหลุดของพี่เอ๋ไว้ได้เลยเขาก็มีไว้เหมือนกัน
ค่ะ ทำไมคะ แต่เชื่อว่าภาพหลุดพี่เอ๋ยังไงก็สวยอยู่ดี
เออ